จัดไปให้เต็มระบบครับ ไปแล้วครับตอนนี้เดินหน้าไปเรื่อยครับตอนนี้ก็คือเรากำลังจะหาหมายนะเพื่อจะทิ้งสมอนะครับ ไปป่ะ จัดไปเต็มระบบ อ่ะ นี่เอาน้องเจ้า นี่สมอกินยัง อยู่แล้วใช่ไหม โอ้นนครับนนครับลำหนึ่งครับ อ่ะ กว่าจะหาหมายเจอนะเมื่อกี้เพิ่งทิ้งสมอลงไป
หัวหน้า
ไป ตอนนี้มัดสมออยู่นะครับตอนนี้มัดหัวเรือมัดหัวเรือ อะไรเนี่ยกุญแจโซ่
กุญแจโซ่เขาไม่ได้เรียกกุญแจโซ่กุญแจลวดสลิง
แจรถสิง อากาศ
ถ้ากุญแจโซ่มันจะมีโซ่อยู่ด้วย
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกกุญแจลวดสลิง
กุญแจรถสลิง โอเคนะทุกคน ก็กว่าจะถึงหมายได้นะครับก็ถือว่าใช้ความยากลำบากเหมือนกันครับวนไปวนมา 3-4 รอบแล้วเนี่ยโอ้โห แล้วก็ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะวันนี้ EP ตกปลาเราเจอกันวันนี้กลางทะเลวันนี้กว่าจะได้ขึ้นฝั่งนะครับก็ คิดว่าจะนานเหมือนกันนะวันนี้อยู่กับพี่ต้อมนะวันนี้นี่เลย
ต้อมเรือยอชต์
เรือยอชต์ ลอกลั่นคันโกง ข้างหลังนู้นครับอีกลำหนึ่งครับมีสองลำ
ลอกลั่นคันหัก
สองลำนะครับ ด้านนู้นครับพี่ชาตรีนะครับโอ้โหกำลังลั่นอยู่เลยตอนนี้นี่มันเสียงลอกหรือเสียงแมงอีเนี่ย โอ้โห สายลอยนะวันนี้ โอเค ก็วันนี้นะครับเป็น EP ตกปลานะวันนี้เราออกมานอกชายฝั่งนะประมาณเกือบ 50-100 เมตรนะ ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าระยะมันไกลแค่ไหน ถือว่าคลื่นลมแรงนะครับวันนี้นิดหน่อยนะครับช่วงบ่ายแรงนะช่วงบ่ายนี่คลื่นลมมาไหม
แรงมาก
แรงมาก อ๋อแรงมากนะนี่กว่าจะถึงหมายได้นี่ก็ยากนะ อ๋อ เดี๋ยวอันนี้คือเรือยอชต์เราใช่ไหมเนี่ย
เรือยอชต์
เรือยอชต์หรือเรือดำน้ำ
ห้องความเป็นห้องความเป็น
ห้องปลาเปลี่ยนโอ้โหการออกแบบดีไซน์ ใครเป็นคนทำเนี่ยใครเป็นคนทำเนี่ย นั่นแหละคนข้างหลังเลย
ชีบ้า
<laughs> โอเคนะครับวันนี้เรา พกเบ็ดนะวันนี้มาหลายไซส์แล้วครับวันนี้มีทั้ง สายลอยนะวันนี้ทั้งจิกนะครับ แล้วก็ทั้งโศกทั้งวันครับวันนี้
ทั้งโศกทั้งเศร้าทั้งอนาถกรรม
<laughs> โอเค นั่นแหละทุกคนครับวันนี้เราเจอหมายไปที่เรียบร้อยครับวันนี้เราจะตกปลาตรงนี้แหละบริเวณตรงนี้เลยวันนี้
4 เมตร
ฮะ4 เมตรเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นตกปลากันเลยตรงนี้แหละวันนี้เจอกันวันนี้เดี๋ยวจะพามาล่าสัตว์ประหลาดนะครับตรงใต้ท้องเรือ น่าจะมีตัวนะวันนี้ เจอแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไป ชมคลิปกันเริ่มคลิปได้เลยไป หนักนะพี่ จัดไปครับรอบแรกนะครับ
ครับดูนะครับ รอบเรือครับ
อ่าฮะ
ข้าว
จัดไปแล้วครับโอเค มา เริ่มครับวันนี้ จัดไปเลยครับวันนี้มันอยู่ใต้ท้องเรือนี่แหละปลา เยอะ คือวันนี้เรามาโศกปลาใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้มาจิกปลาใช่ไหม โศกอย่างเดียวเลยวันนี้โศก
ทั้งเศร้า
ทั้งโถกทั้งเศร้านะ จัดไปครับ ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วตอนนี้ หางใหม่เนาะ อันนี้คือเรือยอชต์นะครับเอาปลาอันนี้เก็บปลาขึ้นเรือยอชต์แล้ว
ใช่มันจะมีเรือมารับปลาสดครับ
ปลาเยอะมากๆแล้วตอนนี้
เนี่ยคือเรายังไม่เข้าฝั่งครับจะมีเรือลำหนึ่งมารับปลาครับเนี่ย
โอ้ปลานะครับนี่ครับ โศกกันแบบนี้นะครับ
เราจะได้ปลาสดๆกลับบ้านนะครับอย่างเงี้ย
โศกกันแบบนี้เลย จัดมาแบบนี้เลย
สดแน่นอนปลา ไม่ต้องแช่น้ำแข็งครับ นี่คือน้ำทะเล ปลา
มา
ว่าปลารับเราเนี่ยปล่อยไป
<laughs> มาต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อกี้ คือวันนี้นะเป็น EP นะครับเป็น EP ตกปลานะครับเป็นปลาเล็กนะครับวันนี้เราไม่ได้มา จิกปลาใหญ่นะวันนี้ ปลาพวกนี้ไซส์ขนาดมันจะออกประมาณมันเป็นปลาฝูงนี่ปลาพวกนี้
ใช่ครับ
ปลาฝูงเนาะ จะอยู่กันเป็นฝูงนะปลาพวกนี้ คือ ต้องบอกเลยว่าน้ำตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับคือน้ำประมาณเท่าไหร่เท่าไหนพี่น้ำ
เท่านี้แหละเท่าที่เห็นนี่แหละ
เขาเห็นเหรอ อ้าว
แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
อะไร แล้วจะถามเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ผมอยากจะรู้ว่าแบบตรงเนี้ยมันน้ำประมาณกี่เมตรตรงเนี้ย
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมเอาตลับเมตรมาวัดให้ดูครับ
ตารางเมตร
ใช่
เอาอีกแล้วเหรอโอ้เอาอีกแล้ว นี่อะไร
เดี๋ยวหาว่าผมโกหกไงเดี๋ยวรอบหน้าผมเอาตลับเมตรมาวัดให้ดู
แต่ละเมตรโอ้ต้องวัดขนาดนั้นเลย อ่ะ ก็มันไม่รู้เหมือนกันว่ากี่เมตรนะครับจากที่ผมเอาเบ็ดหย่อนลงดูนะครับจากที่ตกกันดูผมว่าคาดว่าอยู่ประมาณสัก15 เมตรถึงไหม อยู่ได้เนาะ ได้แน่นอนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วนี่ จัดมาอีกแล้วทำไมมันกินขนาดนี้เลย
ทั้งวันนะอย่างนี้ทั้งวัน
แน่นอนแน่นอน
ไม่กินข้าวก็ได้
ผมนอนโอ้ยเกา โอ้ยมาแค่นี้เองนะ
อันนี้ปล่อยครับปล่อยตัวเล็กครับ
โอ้โหอันนี้เต็มราวเลยพี่อาตีโอ้เฮ้ยแต่มันโดน ไม่ใช่เรา โดนหลว
เชื่อไหมตุ๊ เดี๋ยวขอภาพด้วย
อ่ะโอเคนะวันนี้ก็คือ เมื่อกี้เพิ่งลงเรือมานะครับเราหาสมออะไรเสร็จเมื่อกี้ปลาตรงนี้นะใต้เรือนะต้องบอกเลยว่าอันนี้นะเป็นจุดอีกหมายหนึ่งนะเป็นหมายที่ปลามันอยู่นะทุกคน
จุดอีกไม้คือยังไง
อ่ะจุดอีกหมายคือเป็นหมายตกปลานั่นแหละ <laughs> ปลามันอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะถ้าเกิดเรามาตกปลานะครับเราต้องมีหมายมีที่ทางสำหรับการตกปลานะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปหย่อนตามทะเลทั่วที่ทั่วแดนนะไม่ใช่นะ <laughs> ถ้าแบบนั้นนี่แบบมันอาจจะอาจจะได้อยู่แต่ว่ามันคงจะไม่เจอนะครับเพราะว่าปลานะครับ
ไปแล้วเนี่ย
เพราะว่าเราจะเจอเขาเรียกว่าตามที่ตาม เขาเรียกว่ามันจะเป็นหมายนะครับเป็นหมายเป็นปะการังนะเป็นหินเป็นแนวหินเพื่อ ตกปลานะครับ
ปลาอีกแล้วครับตกปลาอีกแล้ว
ตกปลานะครับแต่เสียดายไม่ได้เอาเหยื่ออะไรมาหมดขนาดไม่มีเหยื่อนะเนี่ย
ทำไมต้องหันริมด้วยครับ
<laughs> ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวพามารู้จักนะครับนี่ก็พี่ต้อมนะครับพี่ต้อมนี่ บอกเลยว่าเด็ดๆมากเลยหมายที่แล้วเราไปถล่มเกาะจันมา แตกเลย
โอ้เรียกว่าสายลอยกันเลย
แก้ไงแล้วแก้แล้วยาตีจัดแล้วไปแล้ว อันนี้จะไปเอาหมึกนะเนี่ยอันนี้ก็คือเราไม่ได้เอาเหยื่อมานะเดี๋ยวพี่จะตี เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอเค
โอเค มันลั่นนะ กล่องไทยเบ็ดติดกัน
โอเคกัน ติดว่า มาเลยเว้ย
ผิดคิวหรือเปล่าเนี่ยครับ
ทำมันแรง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 เฮ้ยทำไมมันดึงมาแล้ว
ก็เอาเบ็ดขึ้น
อ่ะ ได้ โอ้โหตัวนะครับวันนี้ มันโดนปลาใหญ่นะตัวนี้ เป็ดโซก็อยู่
ผิดคิวครับพี่ครับ
นี่เอาเบรกแล้วอย่าให้มันขาดนะอย่าขาดนะ
ผิดคิวครับผิดคิว
เอาแล้วไงเอาแล้วไงครับเอ้ยให้มันเหนื่อยกันเหนื่อยกัน
ผิดคิวครับพี่น้องครับ
เจอจังๆเลยอ่ะ ปลาอะไรวะเนี่ยปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้ ลอกลั่นคันโกงครับ
นี่เลยนี่เลย ลอกลั่นจริงๆครับตอนนี้ลอกลั่นครับตอนนี้ลอกลั่นครับ
ผิดคิวครับ เอาเบ็ดโซขึ้นเลยเบ็ดโซขึ้นเลยมันอีพลาดเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาขึ้นเลย
เอาลง อ่ะ
ไม่รู้อะไรครับเนี่ย ไปอีกแล้วครับ
เอ้ยกินไอ้กินไอ้กินกินแน่พี่กินแน่ขาวๆเนี่ย
ตะขอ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 
นี่
ตะขอตะขอ
นี่เลยนี่เลย
ตะขอ
อ่ะ ไอ้กินกินว่ะ เดี๋ยวเราวิ่ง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 เรา เออ
สายขาดสายขาด
มาแล้ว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  อ้าวอ้าวกินกินเนอะ
ซิวครับไม่ได้กิน
ไอ้ปลาอะไรพี่
ไม่รู้ป่ะ
โฉมเรืออะไรไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้ป่ะ
โอ้ จัดครับเมื่อกี้จัดครับ
ซิวครับ โอ้ ของอร่อย
แล้วไงครับแล้วไงครับอ้าวโชว์งานให้โชว์งานหน่อย อะไรอะไร
ยอดแก้ว
อ้าวแก้วแล้วแก้วเลย จัดแล้วก็เมื่อกี้โดนเต็มๆนะเมื่อกี้มันดึงแบบ ก็คือมันมีจังหวะช่วงเข้าของมันนะครับวันนี้เมื่อกี้ ปลาอันนี้เขาเรียกอะไรปลาอะไรพี่เมื่อกี้
ไม่รู้
ไม่รู้กันใช่ไหมแต่หน้าตามัน
รู้แต่มันกินได้
คล้ายๆไอ้กินนะ เหมือนอะไรปลามาแล้วมาแล้ว อ้าวตอนนี้ครับโอ้โหนักรบลงมาแล้วเนี่ย ล็อกลั่นคันหักครับ
ถืออะไรบ่
<laughs> นี่แหละ อ้าวโอเคแล้วไงวันนี้ สุดจัดครับวันนี้ปลาอะไรพี่เนี่ย เก๋าแท้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้แล้วพี่ต้องมาถ่ายด้วย ขอถ่ายรูปขอรูปหนึ่ง
สุดยอดเลยครับเนี่ยเก๋าแท้ครับ
อย่างใหญ่เลยประมาณ
20 โล20 โล20 โล
20 โล
โล
ชัวร์ โอ้ใหญ่มากๆนะ ปลาเก๋าแท้นะครับติดมาเมื่อกี้ ของพี่ชาตรีนะครับลากขึ้นมาเมื่อกี้ มันติดเบ็ดโซก แต่ก็ยังเอาอยู่นะปลามันเยอะมากๆติดเบ็ดร้องไห้นะ
ติดเบ็ดร้องไห้
ติดมาเมื่อกี้ มาแล้วตอนนี้น่าจะเต็มราวครับตอนนี้ โอ้หนักเลยครับโอ้ มันกี่ตัวกันแน่วะเนี่ย ว้าว ว่าแล้วทำไมมันหนักๆวะเมื่อกี้เนี่ย นี่เลยครับนี่เลย ปลานะครับ มา
เออ
ได้มาแล้ววันนี้
โอ้ย
นี่เลยครับนี่เลยโอ้โหโอ้โห ดิ้นครับดิ้นครับ
ดิ้นรุบๆเลย
มัน กินขนาดนี้เลยครับวันนี้ ถือว่ามันกินเยอะเลยวันนี้ อันนี้ ขมิ้นเหลืองครับตัวนี้
เหลืองขมิ้น
อ้าวเหลืองขมิ้นเหรอ
เออ
เอาอีกแล้ว
ขมิ้นเหลือง
งงอีกแล้วอันนี้ปลาอะไรพี่อันนี้
ไอ้หมูสี
หมูสีใช่ไหม โอ้ โหแหลมว่ะ
ไอ้ตัวนั้นปล่อย
ไม่เอาอ่ะ
แม่ตัวล่าง ตัวล่างปล่อยนะครับตัวล่าง
สีครับ อันนี้
อีก3 ปีค่อยเจอกัน
สามพี่ก็เจออันนี้เก๋าใช่ไหม
ใช่ตัวแท้
เก๋าแท้โอ้โห อันนี้เราไม่เอาเนาะ
ยังตัวเล็กอยู่
ยังตัวเล็กอยู่นะครับวันนี้เราจะปล่อยนะครับถือว่า ปลาตัวนี้ครับโชคดีครับที่ปล่อยนะครับ ปล่อยลงทะเล อีก3 ปีค่อยเอา น่าจะไปติดอวนเขาก่อนนะมั้งเนี่ย ไปก็ไปเถอะ อ่ะ จัดมาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สาม สามครับสาม
3 ตัวใช่ไหมอย่างจังครับอย่างจัง
ยังโอ้ยีโปเก
อ้าวใกล้เยอะยังตอนนี้ใกล้จะเต็มเรือดำน้ำเรายัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหมเต็มเรือครับตอนนี้ ปลาวิ่งได้ครับเต็มลำเรือเลยเรือดำน้ำ
นี่เรียกปลาสด
สดๆเลยครับตอนนี้ โอ้โห จัดต่อครับจัดต่อ ตอนนี้ใหญ่จริงครับ อัดแล้ว แรงแรงแรงโอ้รีบปลาลัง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  อ้าว เราได้ปลาของดีครับเราได้ปลาของดี
ปลาตายเหี้ย
นี่ครับนี่ครับปลาลังปลาลัง ว้าว นี่มันร้องตัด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 เลย อ้าว ของดีครับท่านผู้ชมของดีครับเนี่ย ปลาลังปลาลังปลาลัง เอาละครับเอาละ เอาละ
เอาไปข้างพี่ไปข้างพี่
ยึดปลาแล้วบ่ เอาอะไรอีก
ติดบอกเลยติด
ฮะเอาอะไร อะไรปลาอะไร
ทำไมมันไม่สู้วะ
ปลาอะไรหนักๆมา
น่าจะมี3
น่าจะมี3 ตัวไม่เกินนี้ใช่ไหม
เดินก็ได้
เกินก็ได้นะ อ้าว ลอกลั่นครับลอกลั่นคันโกงเลยแต่ยังไม่หักนะตอนนี้ ถ้าหักนี่มันคงจะใหญ่เกิน จัดไปเต็มระบบครับตอนนี้ลากขึ้นมาเลย เฮ้ยมันเก๋าเนี่ย เฮ้ยของดีท่านผู้ชมของดีของดี อันนี้ลอกลั่นคันโกง โกงแค่ไหนแค่ไหนโกงประมาณไหน โกงโกงแล้วโชว์ปลาหน่อยพี่โชว์ปลาหน่อยเก๋าครับเก๋า
ไซส์นี้เอานะครับไซส์นี้เอา
เอาใช่ไหม กี่ขีดกี่ขีดไม่มีเครื่องชั่ง
ไม่มีที่ชั่งอีก
ไม่มีที่ชั่งอีกโอ้โห
บอกไม่ได้อีก
บอกไม่ได้
ไม่ได้เหยื่อ
นะครับโชว์ครับนี่เลยไซส์นี้เลย มินิมินิ
ต้มปน
ใกล้จะเต็มเรือดำน้ำยังพี่
ไกลแล้วไกลแล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม จัดต่อครับจัดต่อ เอาอีกสัก นั้นก่อนแล้วค่อยเบรก ท้าย มาแล้วครับมาแล้วตอนนี้ ติดแล้วติดแล้ว ลากมาตั้งไกลเลยเมื่อกี้นี่ มันต้องเป็นปลาพวงแน่นอนเลยท่านผู้ชม3ตัวครับโอ้โห นี่เลยนี่เลยนี่เลย เป็นไงครับเป็นไงครับนี่ครับนี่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 3ตัว ไซส์พอดีพอดี นี่เลยครับ เหลืองขมิ้นนะครับวันนี้
ยัง
ขมิ้นเหลืองเหรอถูกแล้ว นี่ครับ ไซส์แบบพอดีพอดีอ่ะดูดิ จะปล่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่เลยครับนี่เลยครับ ดิบๆก็ดิบๆแบบต้องบอกว่าแบบกินดีสุดๆอ่ะ กินดีสุดๆอ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ดูหน้าตามันแบบคือมันน่ารักมากๆเลย น่ากินตรงไหนวะเนี่ย
หัวซามันนะครับ
จัดต่อครับจัดต่อ หมายนี้คือแบบเด็ดจริงๆอ่ะโอ้ลั่นแล้วลอกลั่นแล้วลอกลั่นแล้วนู่นครับนู่นครับ อันนั้นมาแล้วครับลอกลั่นแล้วครับตัว ดังแก้งๆเลยครับดังแก้งๆเลยวันนี้ อัดไปสักหน่อยพี่ ยังไงยังไงวะเนี่ย ตัวเดียวไหมนะ โอ้โห ไม่ค่อยเท่าไหร่เท่าไหร่เอาแบบมันมีแบบเด็ดๆไหม
นี่แหละเด็ดสุดแล้ว
เด็ดสุดแล้วเหรอ วันนี้คิดว่าเรือดำน้ำเราจะจมไหมเนี่ย
เรือดำน้ำก็ต้องจมดิไม่จมมันจะดำน้ำได้ไง
โอ้ ตอนนี้คือเยอะมากๆครับเรือดำน้ำเราเนี่ยเลย เดี๋ยวพามาดูครับเรือดำน้ำเรา มา นี่นะครับเราใช้เวลาตกไปประมาณ
2 วัน
ไม่ถึง ใกล้เต็มลำเรือแล้วครับตอนนี้ นี่เลยครับถ้ามองจากกล้องนะครับก็จะเห็นเลยครับ นี่เลยประมาณนี้เลยเห็นไหม เยอะมากๆนะครับตอนนี้ประมาณใกล้จะถึงครึ่งลำเรือหรือยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเนาะ อ้าวว่าไงพี่เอาเนี่ย จิกนานแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เริ่มเงียบเหนื่อยๆใช่ไหม
เราจะขึ้นไปพักเบรกกินข้าวกัน
พักเบรกกินข้าวใช่ไหมไปแล้วครับลำหนึ่งนู่นไปแล้ว เปลี่ยนหมายแล้ววันนี้ ช่วงบ่ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวกล้อง ก็จะเปลี่ยนหมายแล้วช่วงบ่ายอันนี้เรือยอชต์แล้วครับโอ้โหขนาดแป๊บเดียวนะเนี่ยดูดิ เป็นไงครับตอนนี้ โอ้โหจะเต็มเรือยอชต์แล้วตอนนี้ ปลาว่ายเต็มเลยครับเรือยอชต์ เป็นไงครับ โอเค ประมาณนั้นครับวันนี้ก็จะพักเที่ยงนะครับพักเบรกกินข้าวก่อนวันนี้ ข้างบนครับโน่นเลยข้างหลังหมูเลยโน่นครับ ข้างหลังเลยวันนี้เราจะเอาเรือขึ้นนานไหมพี่วันนี้ ช่วงบ่ายเราจะลงต่อใช่ไหม ไม้ไหนครับช่วงบ่าย
รอบเกาะ
รอบเกาะใช่ไหม ก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวจะขึ้นมุมนู้นหมายนู้น ไปหาอะไรกินข้างบนก่อนตอนนี้หิวข้าวมากๆครับตอนนี้ก็ว่าจะเก็บสมอเรือนะครับที่ผูกไว้หน้าปลายเรือนะเก็บขึ้นไปข้างบนวันนี้ โอเค นั่นแหละทุกคนครับก็พักเบรกกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะลงมาช่วงบ่ายนะครับจะเปลี่ยนหมายต่อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีโอเค let's go นะครับไป เบรกกันไม่ไหวแล้วเหนื่อยตอนนี้ปลากิน โอ้ ไปกัน มา
เอ็มเดี๋ยวว่าไอ้ตัว
นี่ไงเราจะมาดูปลานี่ไงเมื่อกี้เนี่ยกลับมาแทบไม่ทันดูพี่ชาตรีนะครับตอนนี้
ปลาอะไร
คือกลับแทบไม่ทันครับเนี่ย มา
เดี๋ยวเก็บของก่อน
ของเก็บของ
ขั้นเบ็ดขึ้น
โอเค มาเดี๋ยวเรามาเช็คปลานะวันนี้ที่เรา ได้มานะทุกคนนะเรา ได้ปลามาเยอะอยู่วันนี้ จาก ที่ตกมานะครับประมาณ เกือบทั้งวันเลยก็ว่าได้นะวันนี้เราวิ่งไป
วันแหละมึงไม่ต้องเกือบหรอก
ทั้งวันเลย
เออ
<laughs> นั่นแหละครับ
จะเกือบทำไมอ่ะ
ไม่เกือบแล้ว ทั้งวันเลยแหละวันนี้ก็ เมื่อกี้วิ่งกลับมาครับแทบไม่ทันครับเมื่อกี้ฝนนะครับฝนไล่มานะครับลมแรงครับเราก็เลย
ผมอยู่ไหนวะ
<laughs> ฝนไงเมื่อกี้ไงมาเราก็รีบกลับเลยตอนเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ได้ปลามานะประมาณโอ้โหถังหนึ่งครับตอนนี้ สุดๆครับสุดๆครับดูครับปลาครับ นี่เลยครับแล้วก็หมึกนะครับ 4 ตัว 5 ตัวแล้วหมึก ตกมา ระหว่างทางนะครับ นี่เลยครับเยอะมากๆเลยครับตัวนี้ แล้วก็ มีไอตัวนี้นะครับ เขาเรียกปลาอะไรนะพี่ ยาตีนเรียกปลาอะไร
สีคง
สีผง
สีคง
สีขง
สีคง
<laughs> สีคนอ๋อ
สีคน
ใหญ่ครับตัวนี้
ไอ้ตกได้วะเก๋าใหญ่
เก๋าใหญ่วิชาตีครับ เช็คปลาครับ เช็คปลาครับนี่เลย
เอาดากเบิดมึงได้ปะ
อ้าว นี่เลยครับ เก๋าใหญ่นะครับไซส์ครึ่งโลนะครับ นี่เลย
จับบ้านได้
ใหญ่มากๆแล้วก็สีขน แล้วก็เหลืองขมิ้นนะครับ
ไม่เหลือง
ขมิ้นเหลืองหรือเหลืองขมิ้นนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับทั้งวันเลยวันนี้ผมเหนื่อยมากๆเลยก็จะต่อไปก็จะเก็บเรือนะครับขึ้นมาไว้ที่ข้างบนนะครับแล้วก็ จะเดินทางกลับนะครับวันนี้เหนื่อยมากๆเลยแล้วก็จะขอตัว ลาทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ EP หน้านะครับวันนี้ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามไว้นะวันนี้ <laughs> อันนี้พี่จาตีไม่บอกเลย เดี๋ยวพลาดครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันฮะ
เดี๋ ยวดู EP หน้าเดี๋ยวจะมีของเด็ดๆมาให้ดู
ของเด็ดเลยใหญ่ๆเลย
รอดู EP หน้า
EP หน้านะ <laughs> เก็บเรือครับวันนี้เก็บเรือก่อนโอเค ตามนั้นนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ทุกคนวันนี้เจอกันที่ EP หน้าโอเคสวัสดีทุกคนโอเคสวัสดีครับ ไปแล้วครับ
มึงบอกกูเปิดอยู่